กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับช่องทีมรถตู้บ้าบอบอบ้ากันอีกแล้ว และคนไทยก็บ้าบอเช่นกัน วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมด skill บ้าบอ ก็นั่นแหละ skill บ้าบอคนก็บ้าบอ
ขนาดเทสช่องยังบ้าบอเลย
แล้ววันนี้ผมก็จะออกแนวเล่นซืบซืบหน่อย เพราะมันไม่เน้นเน้นเก็บดาวเก็บอะไรทั้งนั้น เริ่มเกมมาผมก็กดแบบซืบซืบเห็นยอนผมก็ไม่อยากเลือกแบบซืบซืบ เพื่อผมเลยรอจากตัวละครจากคนอื่นแทน นาน แล้วในที่สุดผมก็เลือกเอลสูจนได้ ห่างหายกันไปนาน เล่นเอลสูเหมือนเคย โอ้ยขอให้มันสุ่มได้เล่นเหมือนเดิมอ่ะตัวเนี้ย <laughs> แน่นอนอยู่แล้วเอลสู sup support support ซอโซ่ สระอาพอพาน support support ใช่แล้วผมก็ไม่ได้ออกของ sup ด้วย <laughs> จะไปออกให้มันเปลืองทำไมล่ะ <laughs> เติมเลือกแกมาผมแน่นอนอยู่แล้วผมต้องมาช่วย mage ฟาร์ม เราไปไล่ตุบไก่ <laughs> เริ่มมาผมก็หาที่ไปเรื่อย คิกซี่โอ้โหเสร็จผม ตัวบางเนี่ยขอล่วงไง ล่วงเข้าไปดักไตแค่ โดนแย่งฆ่าตาย เศร้านั้นเนี่ย แล้วผมก็ได้ทำการ ซุ่มตัวต่อไป แค่ ก็เป็นหวัด ซุ่มตัวละครต่อไปนั่นก็คือคิกซี่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่แค่รอรัดเพื่อนเอา ไม่เดิน ว้าวแพ้มแหลกด้วยว้าว ว้าว มันยิงไม่โดนแม้กระทั่งอยู่ใกล้สองสามเมตร เอวลั่นปัด แน่นอนอยู่แล้วคนอย่างผมเล่นเอลสูไม่เป็นหรือเปล่า หรือเปล่า เปิดตำราเอลสู เพียว เฮ้ย แล้วพงกี้ผมแหลก จึบ ยิงพวกอ้าวโดนด้วยตึงวะ
จริงมันแข็งมากเลยนะมัน
แบบเฟี้ยวๆนะผมเนี่ย
เป็นตับอ่ะ
มาแย่งเพื่อนรัดต่อ วางแท็บเอลสุ
อันนี้มันเออยังพอ
แล้วก็แล้วก็
เบาตัวลงบ้างนะ
แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ยิงว้าว ว้าวได้ไงเนี่ย อยู่ใกล้ขนาดนี้ว้าวได้ไงเนี่ย มาแล้วเราก็กลับมาเลนเตาต่อ เพื่อที่จะฆ่าคิกซี่ สตันให้เพื่อน น่ะตามสเต็ปเราเราเป็น support หาโอกาสให้เพื่อน แล้วเขาก็ไปตีป้อมกันผมก็ตีเหมือนกันแต่ กลายเป็นว่าผมโดนป้อมตี แล้วผมก็มาตีป้อมนี้ต่อเอาแล้วก็เอาได้ป้อมมา แล้วผมก็จะเอาเทลอนาถ อนาถที่ใช่อนาถ อนาถ <laughs> เทวนาถพูดสมชื่อ แล้วผมก็กำลังหาคนยิงมั่ว กดวาร์ปไปหนึ่งที หาคนยิงเล่นนะเทวนาถ อนาถ อนาถ เทวนาถพิ้วหนึ่งนัด โอ้ย แล้วก็ ยิงยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพียงว้าว ยิงอีกทีนึง ว้าวโอ้โห สุดยอดมากยิงโดนคลิป
เดือนไหน
เพียงเพียง โดนแย่ง เนี่ยแล้วก็ยิงอากาศไปสักสองสามปี
เด็กแว่น
ครบห้าปีแล้ว แล้วก็ยิงห้าคลิปต่อ แล้วเหมือนว่า ทำไมมันไวอย่างวะ แล้วมันก็เหมือนจะเห็นตัวประหลาดสองตัวนี้ เทวนาถเลยไล่เก็บเรียบเลย จากชื่อเทวนาถฝั่งตรงข้ามกลายเป็นเทวนาถกดว้าไปหนึ่งที แล้วก็ชนไป ตีไป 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 เฮ้ย มา อ่าแล้วผมก็โดนฆ่าไปคิวนี้ เสร็จ ตาย ผมก็รอเกิดใหม่อย่างลีนาน เกิดใหม่ช่วย เป็นไง และสำหรับใครที่ยังเปิดเรียนอยู่เป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะโรงเรียนผมเอาเอาโทรศัพท์ไป ไม่เป็นไร กลับมาทำกันบ้านสบายใจ ปวดขี้ <laughs> ผมก็เอาบัฟแดงต่อยังไม่น่าสบายใจเท่าไหร่เพราะกลัวโดนล้วง แล้วก็เอาไปแบบชิวๆแย่งป่า ใครป่าวะ อืมที่รู้ๆตอนนี้ ผมได้มีของเยอะแยะแล้วตอนนี้ผมพร้อมไฟ หรือจะเป็นคนที่ถูกไฟ ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ตอนนี้เห็นสองตัวเป้าหมาย หญิงผมขาวมีธนู จากการ ฆ่าซะ แล้วให้เธอฆ่าเขาเธอได้ ตายไหม เอ้ยแวน enjoy ดิ enjoy ครับผม enjoy เอาคลิปมันเอาป้อมเราได้ไง ยิง เพี้ยว ว้าว เอ็นซอย ซอยเวก ตอนนี้เราก็จะมาจับป้อมมันกัน มันตีอากาศไปหนึ่งที เพี้ยวเพี้ยวเพี้ยว เป็นไงผมเกือบตายแล้ว อย่ากดวาร์ปไปสามทีโอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เจอเจอคิกซี่ยิงหน้าไปหนึ่งทีถอย สอดแบบ พางตัว แล้วก็ยิงต่อทำจังหวะให้เพื่อนเพราะเราเป็น support ไม่ต้องคิวมาก ไม่ต้องคิวมาก เฮ้ยโยนได้ไงวะ อะกดรับโชว์ไปหนึ่งที flicker ด้วย อ้าวบาก่อนลูกรัก <laughs> ไม่นะโดนป้อมตีตายเกินไหม ไปกันต่อ ไป ตีคลิปอย่างสบายใจเฉิม ตีลิงเนี่ย หนึ่งสองทำจังหวะอะ ไอ้วาร์ปไปหนึ่งที แล้วตอนนี้ผมก็กำลังทำจังหวะให้เพื่อนอย่างเทวนัท จริงไม่ต้องมีผมก็จะได้กันได้หรือเปล่า แล้วก็ทำจังหวะให้อีกหนึ่งแต้ม เป็น support เอลสูงปีอย่างนี้นี่เอง ตอนนี้เราก็จะจบป้อมกันแล้วผมเลยนึกจะทำแผนยิงคนในป้อม ใหญ่ แต่มันก็ไม่ทันซะแล้วเกมก็จบแบบ easy และเกมนี้ก็ตกเป็นของเบคอนไทม์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละน้ำคันแข่ง คนแข่ง อ่านี่หมูสามชั้น